หลังจากที่ผมได้ใช้โช้คต้นนี้ Profender X Series นะครับ มาเป็นเวลา ร่วมหนึ่งเดือน คร่าวๆราวๆนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทดสอบเนาะสมรรถนะ ในการใช้งานของมัน ว่ามันจะ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ กับการ ทดลองใช้มาหนึ่งเดือน หลังจากการใช้งานขี่ในเมืองคร่าวๆเป็นระยะเวลามาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ผมบอกได้เลยว่า โช้คต้นนี้นะครับ Profender X Series ที่ผมได้มาในราคาราวๆประมาณหมื่นต้นๆหมื่นเอ็ดปลายๆนะครับ ต้องบอกว่าขี่ในเมือง มันก็ใกล้เคียงกับ feeling ความรู้สึกโช้คเดิม เพราะว่าผมไม่ได้ขี่เร็วอะไรมาก ขี่เยอะสุดก็ประมาณ แปดสิบ ไม่เกินร้อยนะครับ อารมณ์มันก็จะเน้นก็คือมันจะเนียนๆไป ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต่างมาก เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไป ทดสอบกันนะครับ กับความเร็วที่ จะใช้ขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ไปกันครับ หลายคนสงสัยว่าแอบมีน้องวัวด้วย หลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงเปลี่ยน มาใช้โช้คตัวนี้นะโช้คตัวเดิมมันมีปัญหาอะไร บอกได้เลยนะครับว่าโช้คตัวเดิม ถ้าหากคุณจะใช้ในเมือง ใช้เบาๆ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ความเร็วนะ ไม่ได้ เอ่อมีการเอาไปแบบ เข้าโค้ง ไม่ได้ต้องการใช้สมรรถนะของรถคันนี้แบบเต็มที่ เต็มสุดๆ ผมว่าโช้คต้นเดิมเอาอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือว่า พอผมนำรถคันนี้ไปใช้ในการขี่ความเร็วสูงนะครับ ออกทริปไกลๆยาวๆ แล้วต้องใช้ความเร็ว ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนี่ ถ้าอยู่ในโค้ง โอ้โห อาการออกแบบชัดเจนนะครับ มันจะเต้นนึบนึบนึบ เข้าโค้ง รอยต่อคอสะพานนะครับ ความเร็วสูงตอนมีคนซ้อนนี่ เด้งย้วยเอาไม่อยู่นะครับ คือผมต้องเบรกต้องชะลอทุกครั้งในการ ในการ ถึงคอสะพานรอยต่อคอสะพานที่ถนนไม่เรียบนะครับ มัน เก็บอาการรถไม่ดี เดี๋ยววันนี้ไปดูกันกับโช้คต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ความเร็วสูงๆสักนิดหนึ่งนะครับ ถนนตรงนี้ก็ไม่ได้เรียบเนียนอะไรเลยนะ ตอนนี้ความเร็วที่ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อืม ผมจับความรู้สึกอะไรบางอย่างได้แล้ว คืออาการหลังเนียนขึ้นเยอะเลยถ้าใช้ความเร็วสูงนะครับเนี่ยพื้นผิวถนนไม่ได้ดีแต่ว่าอาการไม่ออกนะ เนี่ยเมื่อกี้วิ่งถึงร้อยห้าสิบนะครับ เนี่ยถนนก็ไม่ได้เรียบอาการ โชคหลังหายไปแต่มันมาออกด้านหน้าแทนนะครับ <laughs> ผมเจอแล้วคือ หน้ามันก็เดิมๆอย่างนี้แหละนะครับแต่ประเด็นคือหลังมันดีขึ้นอาการด้านหน้า ออกมา ออกมาชัดเจนนะครับ อือหือ รู้เลยว่าต้องได้รับการปรับเซตน้ำมัน สำหรับโชคหน้าถึงจะเนียนขึ้นนะครับเพราะว่า ช่วงล่างของด้านหลังนี่ พี่ มันได้นะผมว่าได้ อันนี้คือขี่คนเดียวนะครับอันนี้คือขี่คนเดียว โอ้ สุดยอดสุดยอด ดีขึ้น <laughs> ยังก็ขี่รถคนละคันผมบอกเลยตอนนี้อ่ะ ประทับใจประทับใจ ข้างหลังดีดีขึ้นเนียนขึ้น firm ขึ้นชัดเจนแต่ว่าอาการมันจะมาออกอยู่ด้านหน้าแทนไม่ใช่ว่า คือหน้ามันก็เดิมๆนั่นแหละนะครับหน้ามันไม่ได้ดีอะไรมากอยู่แล้วก็คือเขาเซตมา standard แต่พอข้างหลังดีขึ้นปุ๊บ มันก็เลยมาออกด้านหน้าชัดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ โหรถคันนี้ไม่เคยใช้ความเร็วสูงแบบขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอาการ อาการมั่นใจได้ขนาดนี้ครับ โอเคตอนนี้ผมเซตไว้ที่ค่า rebound เจ็ดนะเดี๋ยวจะขอปรับเซตค่า rebound ลดลงอีกนิดหนึ่งนะครับผมผมคิดว่ามันแอบเป็นเนิบไปนิดหนึ่งนะเอาสักหกเนาะ compression ก็ปรับไปหกแล้วกันอ่ะ เอาหกเมื่อกี้รู้สึกว่าหนึบนิบเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ คือแอบจุกๆนิดนึงนะตอนนี้เราต้องปรับเซตเพราะว่าขี่คนเดียวโดยส่วนตัวผมน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบนะครับไม่เกินนี้ผมขอปรับเป็นหกทั้ง compression แล้วก็ rebound นะครับในส่วนของค่า preload ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะเอามาจากโรงงานเดิมๆไม่ได้หมุนอะไรเลยจะพาไปลองลักษณะการขี่ในโค้งนะ การเซตโชคเนี่ยต้องเซตเอา ที่ตัวเองชอบนะครับ ตอนนี้ก็ดีใจแล้วในระดับหนึ่ง ขี่คนเดียวรู้สึกว่ามันจะกระด้างไปนิดหนึ่งนะครับ คือความเร็วสูงดีเลยแต่ว่า ความเร็วต่ำนี่มันรู้สึก มันแอบจะจุกๆนะเวลาตกหลุม แต่ก็ดี ไม่เสียวนะครับไปกันต่อ ต้องปรับจนตัวเองพอใจนะครับ เรามาเข้าสู่บทสรุปเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจากโช้คเดิมมาเป็นโช้คคู่นี้นะครับ Profender X Series ในราคาหมื่นต้นๆ ได้สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นก็มีความสุขในการใช้รถมากกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือโช้คหลังดีขึ้น แต่อาการมันไปออกที่โช้คหน้าซะงั้น เอาเป็นว่าต้องมีการอัปเดตนะครับ ปรับปรุงทำให้มันดีขึ้นสำหรับโช้คหน้า จะทำการเซตน้ำมันดูก่อนสำหรับโช้คหน้าอาจจะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันให้มันหนืดขึ้นนะครับ จะขอใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะ เพราะว่าเบอร์เดิมน่าจะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ไหม ขอเปลี่ยนเป็นเบอร์ ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับ เซตเฉพาะน้ำมันก่อน ตอนนี้ความสูงของรถหมายถึงเราโหลดลงมาประมาณ เอ่อ หนึ่งนิ้วแล้ว จะขอเซตน้ำมันดูให้มันแข็งขึ้นอีกนิดนึง ให้มันแบบมีความหนึบ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้าหากยังเก็บไม่อยู่จริงๆ ก็คงต้องไปชุดคิดนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะมีออกมาแล้วนะครับ โช้คหลังเป็นอะไรที่โอเคพอใจมากๆ คือเราสามารถปรับ ปรับเซตค่าได้ตามใจที่พวกเราต้องการแล้ว นี่ผมบอกตรงๆ คือขี่ความเร็วสูงหนึบ ถ้าหากใครไม่ชินนะครับ อาจจะบอกว่ามันกระด้าง อ่ะ คำว่า คำว่ากระด้างก็คือมันเอาอยู่ คือมันไม่ย้วยนะครับ อยู่ในโค้งมันไม่กระเด้งกระดอน แล้วทำให้รถเสียอาการ เราสามารถขี่ได้แบบค่อนข้างไวเลยนะ ไวๆ แล้วก็ถึงใจคนที่เคยขี่รถบิ๊กไบค์มา เรามาลองเล่นรถแบบสไตล์สกูตเตอร์ เออ เอาเป็นว่าเนียนขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจผมว่าโช้คตัวนี้เป็นคำตอบ เป็นตัวที่อาจจะมองว่าจบก็ได้นะ สำหรับผมโช้คหลังผมจบแล้ว แต่ถ้าหากใครจะ จะลองปรับเซตค่านู่นนี่นั่น ปรับ preload ของตัวเดิม ถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วสูง ขี่เฉพาะในเมืองเนาะ ผมว่าโช้คต้นเดิมเอาอยู่ ใครอยากจะลองรีดสมรรถนะสุดๆของพละกำลังของรถคันนี้ ซึ่งเครื่องมันให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ อัพนะครับ โดยส่วนตัวผมขี่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ รถคันนี้ เอาไปเทโค้งสนุกๆ ออกทริปไกลๆยาวๆโยนๆหน่อย รู้สึกว่าโช้คตัวนี้ตอบโจทย์กับการรีดพละกำลังของมันนะครับ ขอเสริมอีกนิดนึงก่อนจบคลิปนะครับ คือในกลุ่มผมเข้าไปส่อง แล้วก็จะมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับโช้คตัวนี้ คือบางคนใช้รอบประมาณต้นๆ แล้วมันจะมีอาการสั่น อ่ะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมีอาการสั่น คือ หมายถึงว่ารอบต้นๆไม่ได้รอบสูงมาก แล้วรอบสูงก็จะเริ่มหายไป เขาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนเป็นสปริงแข็งนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่มีปัญหาเพราะว่าผมน้ำหนัก หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ย ไม่อาการไม่ออกนะ ผมหนัก เจ็ดสิบ ต้นๆนะ ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาแสดงว่าเออเราควรจะลองไปเปลี่ยนสปริงแข็งไหม ถ้าเราน้ำหนักตัวเยอะๆเนาะ โอเค ถ้างั้นก็นั่นแหละนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ